นะฮะผักบุ้งเต็มทุ่งนานะ <laughs> เอ๊ะเราจะเก็บผักบุ้งไปกินที่ร้านด้วยหรือเปล่า น่าจะได้เนาะนะครับมันสวยดีอ่ะ อ่ะถึงแล้วนะครับบรรยากาศของร้านนะสุดยอดมากเลยทุกคน ที่จอดรถเยอะมากนะฮะสามารถจอดรถได้ประมาณสามสิบคันนะฮะ ตอนที่พี่เสือถ่ายคลิปนะเพิ่งจะสี่โมงกว่าแต่คนเกือบเต็มร้านแล้วนะโหเหลือเชื่อจริงๆนะครับ การตกแต่งร้านสวยดีนะฮะ โอ้ เขาเอาพัดลมนะฮะมาปลูกต้นดอกฤาษีใช่ไหมฮะเขาเรียกต้นดอกฤาษีนะฮะ เอ๊ะหรือว่าต้นหนวดฤาษีเออไม่ใช่ต้นดอกฤาษีเขาเรียกต้นหนวดฤาษี นี่นะครับเป็นพัดลมนะครับ ตะแกรงพัดลมนะฮะ โอ้บรรยากาศดีจริงๆนะฮะร่มรื่นมากนะครับ แม้แต่ทางเข้าห้องน้ำยังสวยเลยทุกคนดูนะฮะโอ้โห อ๋อเวลาที่โต๊ะเต็ม อ๋อ อันนี้คือว่าง แสดงว่าส่วนใหญ่บนนี้จะเต็มเหรอ ส่วนใหญ่เขาจะมานั่งบนนี้เต็มอย่างนี้เหรอฮะ
อ๋อไม่ค่ะหมายถึงโต๊ะ
โต๊ะทั่วไปอ๋อก็ให้ดูป้ายนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว มีทางขึ้นนะไปชั้นลอยด้วยนะครับ อยู่บนต้นไม้นะทุกคน อ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อ๋อเป็นมุมถ่ายรูปนั่นเองนะฮะ ถ้าตอนเย็นนะฮะ ตอนค่ำเนาะนะถ้าเป็นตอนค่ำก็น่าจะเปิดไฟนะฮะ โอ้ ก็จะมองนะฮะเห็นวิวทุ่งนานะครับทุกคน ความสูงก็สักประมาณสัก สิบเมตรนะฮะ แม่ ชิวๆเลยนะครับผม ปัญหาตอนลงแล้วทีนี้นะฮะตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะฮะ ตอนลงก็จะเสียวหน่อยนะครับ เห็นไหมทุกคนนะ ลูกค้าเยอะมาก รับเฉพาะเงินสดนะฮะไม่มีสแกนไม่มีรูดนะครับเตรียมตังมาดีๆนะครับ มันร่มรื่นมากเลยนะครับทุกคน มองไปตรงไหนนะฮะก็เห็นแต่ความเขียวขจีนะครับ ของต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ
ขึ้นไปถ่ายต้นไม้ข้างบนนู่นมีวิวสวยไปถ่าย
ตายแล้ว
เออ
อืม
มีต้นไม้ข้างบน
เขาไม่ได้มีบริการตักใช่ไหม
บริการอะไรนะ
อันนี้คือเราต้องสั่งว่าเราจะเอาอะไร
เป็นชุดค่ะ
สั่งเป็นชุด
ค่ะขายเป็นชุดไม่ได้เป็นบุฟเฟ่
อ๋อขายเป็นชุด ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์อันนี้หนึ่งชุดนี้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบชุดใหญ่ชุดเล็กสองร้อย
ชุดเล็กสองร้อย
ชุดใหญ่สองร้อยห้าสิบ
ชุดใหญ่สองร้อยห้าสิบ อ๋อ
ก็เป็นสายกินถึงจะรู้นะคะ ขนาดคนในพื้นที่ยังไม่รู้เลย
พี่เสือคนสุรินทร์ยังไม่เคยรู้เลยนะครับ
ใช่ถ้าเป็นสายกินสายแหลก
ต้องเป็นสายแหลก
สายแหลกถึงจะรู้
ชอบตรงต้นไม้มันเยอะดีนี่แหละ
ใช่
มันร่มรื่นมากเลย น้ำจิ้มเขามีแบบเดียวใช่ไหม
อืม
รสชาติประมาณไหน เดี๋ยวลองลองชิมน้ำจิ้มเปล่าๆดูก่อน อืม น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มอร่อย
ครบรสอืม
น้ำจิ้มอร่อยมาก หวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆ
อืม
อืม
จัดว่าเด็ด
อร่อย เด็ดมาก น้ำจิ้มอร่อย ถ้าเขาทำขายก็จะซื้อกลับอยู่นะเนี่ย ได้เวลากินแล้วนะฮะ อดใจไม่ไหวแล้วเอ่ย
ไม่ไลฟ์เหรอ
อือหือ รู้เลยทำไมคนเยอะ อร่อย แซ่บจริงๆทุกคน อร่อยมาก
อีแล้วอีคนอีหมูพันนั้นก็จะมี
ตอนแรกก็นึกว่า เอ๊ะหมูถ้วยเดียวทำไมมันน้อยจัง มันจะอิ่มไหม เพราะมันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ใช่ไหมพี่เสือเป็นคนกินจุนะครับ แต่ไม่ใช่เลยนะฮะ กินไปกินมานะ จากตอนแรกแย่งกันกินนะ ตอนนี้ก็เริ่ม slow life แล้วนะฮะ โอ้ สีสวยมากเลยตอนนี้นะครับ อร่อยจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะน้ำจิ้มนะทุกคนนะฮะ เด็ดที่น้ำจิ้มจริงๆนะครับ แซ่บหลาย
ดีด้วย
สถานที่ดี
ใช่ไหม อืม
รสชาติดี ตอนนี้พี่เสือก็ เริ่มจะอิ่มแล้วนะทุกคน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและโปรดไลค์ สวัสดีครับ